บลิงรอลุ้นข่าวดีหลังลิซ่าBLACKPINK แชร์ภาพคู่กับศิลปินคนนี้ สร้างความตื่นเต้นให้กับบลิงอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดลิซ่าBLACKPINK ได้ถ่ายรูปคู่กับดีเจศิลปินชื่อดังระดับโลกอย่าง DJ SNAKE ซึ่งใน Instagram Story ของ DJ SNAKE ก็ได้อัพรูปในห้องอัดเพลงอีกด้วย ก็ยิ่งสร้างความตื่นเต้นไปอีก และต่างพากันลุ้นว่าทั้งคู่นั้นกำลังจะมีผลงานออกมาให้ได้ชมกันอีกครั้งในอนาคตหรือเปล่า โดยก่อนหน้านี้ลิซ่าBLACKPINK ก็มีผลงานแบบสุดตัดร่วมกับ DJ SNAKE ดีเจและโปรดิวเซอร์ชาวฝรั่งเศส โอซูน่าศิลปินละติน และเมแกน ธีสตอลเลียนศิลปินชาวอเมริกัน ในเพลง SG และสามารถกวาดยอดวิวถล่มทลายไปกว่า 67 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าสั่นสะเทือนทั่วโลกเลยก็ว่าได้ และหลักฐานชัดเจนขนาดนี้แล้วเราก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าทั้งคู่นั้นจะมีผลงานเพลงร่วมกันอีกในอนาคตหรือเปล่า และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
Who is it? Hey!